ห้า อุปกรณ์ที่มือใหม่ต้องใช้ในการทำออนไลน์นะคะ วันนี้จะมาแนะนำ ห้า อุปกรณ์หลักๆนะคะ ที่คุณต้องรู้ก็จะมีอย่างแรกเลยก็คือจะเป็นโทรศัพท์มือถือ อย่างน้อยๆเลยนะคะ คุณต้องมีโทรศัพท์มือถือสองเครื่อง เพื่อเครื่องหนึ่งเราจะใช้ในการที่เราจะ เอาไว้ไลฟ์ใช่ไหมคะ อีกเครื่องหนึ่งเราก็ใช้ในการดูคอมเมนต์นะคะ แต่วันนี้มีสามเครื่องเลย ค่ะเริ่มจากเครื่องเดียวก็ได้นะคะ ตอนที่พี่จุกเริ่มทำออนไลน์ใหม่ๆ ก็ใช้โทรศัพท์เครื่องเดียวนะคะ แต่ว่าตอนเนี้ยมันควรจะมีสองเครื่อง และอุปกรณ์อันที่สองที่ที่คุณต้องมีนะคะ ก็จะเป็นขาตั้งกล้อง ซึ่งมันก็จะมีหลายแบบขึ้นอยู่กับ วัตถุประสงค์ของการใช้ อย่างตัวเนี้ยมันก็ขนาดเล็กกระทัดรัดใช่ไหมคะ มันก็มี ในเรื่องของไม้เซลฟี่ด้วย มีบลูทูธด้วย แล้วก็พับเก็บได้แบบ แบบสะดวกแบบง่ายๆนะคะ หรือว่าอีกตัวหนึ่ง แบบนี้ก็ได้ มันจะสูงขึ้นยาวขึ้น แล้วก็เราสามารถที่จะ เอาไปวางกับพื้น แล้วเราก็เอาไปไลฟ์สดนอกสถานที่ได้ อันนี้ก็เก็บพับได้เหมือนกันนะคะ แล้วตัวนี้มันก็จะมีไฟส่องด้วยนะคะ แต่ว่าไฟไม่ได้เอามา เพราะว่าวันนี้มันไม่มืดเนาะ มันไม่มืดอ่าหรืออาจจะเป็น แบบนี้ก็ได้นะคะ ตัวนี้ก็สะดวกเช่นกัน ตัวนี้สามารถที่จะใช้ในการต่อกับกล้องดิจิตอลได้นะคะ แต่สำหรับมือใหม่แนะนำแบบ แบบราคาแบบ เบาๆก่อนนะคะอ่าราคาเบาๆก่อน อุปกรณ์อีก ตัวหนึ่งที่อยากจะแนะนำที่คุณต้องมีก็คือในเรื่องของไมค์นะคะ ไมค์ที่ใช้ก็จะมีแบบ basic basic เลยก็เป็นไมค์แบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ไมค์ small talk อะสามารถที่จะเสียบเข้ากับโทรศัพท์มือถือได้เลย อ่าเสียบเข้าแล้วเราก็พูดได้เลย อันนี้ใครๆก็มีอยู่แล้วนะคะ หรือว่าถ้าอยากได้คุณภาพดีขึ้นมาหน่อยนึง เรื่องของไมค์มีสาย แต่ว่าเป็นเป็นของ อ่ายี่ห้อโบย่านะแนะนำเลยเพราะว่ายี่ห้อนี้เสียงเขาจะทุ้มนะคะ อ่าเสียงดี หรือ อ่าถ้าใครมีมีกำลังหน่อยนึงก็จะเป็นไมค์ไร้สายนะคะ อันนี้ก็ราคาไม่แพงนะคะ ราคาหลักร้อย อ่า แต่ว่าตัวที่ใช้อยู่นี่นะคะ ราคาหลักหลักหลายพันนะคะ บางคนมือใหม่ก็จริงแต่เขามีกำลังทรัพย์เขาอยากทำให้ไลฟ์เขาสวยเขาอยากทำให้ไลฟ์เขามีคุณภาพ เขาก็ใช้ในในส่วนที่มันราคาสูงขึ้นได้นะคะอ่าและอีกอันนึงที่ เราจะต้อง มีหรือใช้ในการทำไลฟ์ก็คือเรื่องของแสง อย่างวันนี้เห็นไหมคะ วันนี้พาออกมานอกสถานที่ สิ่งที่มันทำให้ลูกค้าหยุดดูคนหยุดดูไลฟ์ของคุณนะคะ ดูคลิปของคุณมันก็คือเรื่องของของแสงสว่างที่มันมันเพียงพอนะคะสำหรับให้หน้าเราสว่างหน้าไม่มืด ไม่ว่าจะเป็นแสงที่มาจากธรรมชาติ หรือแสงที่มาจาก ring light softbox นะคะ อันนี้คือเลือกได้เลย ซึ่งเราสามารถที่จะ ไปไปหาซื้อได้อะ Shopee Lazada ในที่ไหนก็ได้นะคะ และก็อีกอันนึงนะคะ ตัวที่ห้าในเรื่องของสิ่งที่มือใหม่ต้องมีก็คือในเรื่องของฉากนะคะ ฉากหลัง วันนี้มานอกสถานที่ เพราะฉะนั้นฉากหลังเราก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แต่จริงๆถ้าอยู่ที่บ้านเรามันก็จะเป็นเรื่องของบางคนก็เริ่มจากผ้าม่านที่อยู่ที่บ้านนะคะ หรือไม่ก็ฉากผ้าฉากไลฟ์สดที่มันราคาไม่แพงคุณก็สามารถที่จะเอา มาทำเป็นฉากได้นะคะ เลือกมุมใดมุมหนึ่งของของห้องของที่ทำงานของบ้านคุณนะคะ เป็นฉากสำหรับการไลฟ์การทำออนไลน์นะคะสำหรับวันนี้ก็มาแนะนำอุปกรณ์คร่าวๆประมาณนี้ แต่จริงๆมีเยอะกว่านี้นะคะ แต่ว่านี่คือสิ่งที่ต้องมี ซึ่ง มันมีความจำเป็นในการที่ทำให้ ไลฟ์เราออกมาดูดีดูเป็นมืออาชีพนะคะ สามารถที่จะ กดติดตามเพื่อที่จะรับข้อมูลดีๆจากเพจพี่จุกใจดี ปั้นตัวเองให้ปังและยั่งยืนบนออนไลน์